ไม่ว่าความฝันจะไกลสักเท่าไหร ก็
สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์ ลามิน่า
แบ่งปันชีวิต
พิซซ่าฮัท
เป็นเพื่อนร่วมทางไม่ห่างไปไหน
ที่บอกว่ามาทำธุระเนี่ย มีอะไรเหรอ
พี่ละเคยดูรายการทีวีที่มีการประกวดร้องเพลง แล้วก็เรียลิตี้โชว์อะไรพวกนี้ป่ะพี่
อย่างที่เธอชอบดูเหรอ
อืม พี่รู้ไหมว่าการประกวดพวกเนี้ยมันทำให้ผู้ชนะเนี่ย ได้ใช้เป็นบันไดก้าวไปสู่การเป็นดารา
ไม่เห็นน่าจะเป็นเลย
โอ้พี่ขา งานอย่างนี้นะคะ เป็นดาราแล้วเนี่ย มีชื่อเสียงดังมากๆ มีแฟนคลับเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
แล้วพอพอมีงานดังนะพี่นะรายได้ก็ดีเงินทองไหลมาเทมารวยแน่ๆ
ใช่ค่ะ
อย่าบอกนะว่า จะเกลี้ยกล่อมให้ฉันไปประกวดอะไรเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะ
คือพี่คิดดูนะ คนที่เป็นดาราเนี่ยจะมีแต่แฟนคลับมากมาย ไปไหนคนกรี๊ดกรี๊ดมีแต่คนรักคนชอบ คนที่ไม่ได้เป็นดาราเนี่ยนะอ่ะอย่างพี่ก็ได้อย่างพี่เนี่ย อย่างพี่ไม่ได้เป็นดาราใช่ไหมพี่ลองคิดดูพี่เดินไปไหนอะเป็นไงหมายังเมินเลยใช่ป่ะแต่ถ้าพี่เป็นดารานะพี่เดินไปไหนเนี่ย
หมาไม่เมินเหรอคะ
เมินเหมือนเดิม
อ้าว
มันจะไปรู้ได้ยังไงเล่าว่าคนไหนเป็นดาราคนไหนไม่ได้เป็น แต่ว่า
พอเถอะ ที่มาเนี่ย มีธุระอะไร
ถือว่าไอติม <coughs> อะไรครับ
สมุนไพรกวาวเครือกระชับมดลูก
ของน้อง
เรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องให้น้องรามาเลยอะ
ไม่ใช่ตกเลยพ่อไม่ใช่อ่ะ
นี่ค่ะ ใบสมัคร The Galaxy
เดอะกาแล็กซี่ ไม่อยากรู้ว่าหนูอยากจะไปท่องอวกาศ
ไม่ใช่ค่ะ มันคือการประกวดร้องเพลง
ค่ะพี่ เซ็นให้หลานนะคะ หลานมีความฝัน เขากำลังก้าวไปสู่ความฝันของตัวเอง พี่คิดดูนะ ถ้าหากว่าหลานเนี่ยได้รับการโหวตจากสิ่งมีชีวิตทั้งจักรวาล หลานของเราจะดังไปทั่วกาแล็กซี่อ้าหลานอา
นะคะพ่อ ชนะได้เงินรางวัลด้วยนะคะ
อยากไปจริงๆเหรอลูก
พี่คะไอ้เงินรางวัลยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่อย่างหลานเนี่ยถ้าได้ชนะการประกวดเนี่ยนะคะพี่เขาก็จะส่งให้ไปเป็นศิลปินได้ออกอัลบั้มแล้วเขาก็จะจับแต่งตัวเป็นแบบเป็นคอนเซปต์นะพี่นะสวยๆอย่างเงี้ยใส่กระโปรงสั้นๆนะพี่นะแล้วก็เพลงแบบว่าโจ๊ะๆนะพี่นะเป็นตับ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 ตั ตับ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 
ไม่เสร็จแล้ว
ไม่ยอมอ่ะ
วันนี้เป็นวันดี ที่ทุกคนมาชุมนุมกันเพื่อที่จะทำความดี คือการอ่านหนังสือให้กับคนตาบอดฟัง ผมขอให้ทุกคนจำความรู้สึกที่ดีอันนี้เอาไว้ และผมเชื่อว่า ถ้าคนไทยทุกคนมีจิตสาธารณะ ประเทศไทยของเราจะเจริญรุ่งเรืองครับ
แล้วก็อย่าลืมเลือกสามมาเป็นผู้แรกของเรา
เฮ้ย ผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไหมครับ พอแล้ว
เออ นี่นะคะเป็นบทละครที่คุณนิดาเขียนเองค่ะ
เออแต่ฝนบอกแล้วไงคะว่าเราจะไม่อัดนิทานของคุณนิดาค่ะ
แต่ว่าเรื่องซินเดอเรลล่ามันไม่มีมังกรไฟ
แต่ฝนบอกทางมูลนิธิไปแล้วนะคะว่าเราจะอัดเรื่องซินเดอเรลล่ากันน่ะ
ฝนฝนพี่ว่าเราลองฟังเรื่องของคุณนิดาก่อนนะอาจจะสนุกก็ได้นะ
ถูก เรื่องของคุณนิดานะคะ เป็นเรื่องของเจ้าหญิงองค์หนึ่งถูกขังไว้ที่บนหอคอยแล้วก็มีมังกรไฟแปดตัวเฝ้าไว้
น่าสนุกดีนะครับ
แล้ววันหนึ่งก็มีเจ้าชายตามมา แล้วเจ้าชายอ่ะก็เจอมังกรไฟมังกรไฟก็พ่นไฟใส่เจ้าชายครอบเจ้าชายตายเจ้าชายหน้าไหม้หมดแล้วก็กลายเป็นผีผีก็ตามมาหลอกหลอนเจ้าหญิงแล้วอยู่มาวันหนึ่ง
เราอัดเรื่องซินเดอเรลล่ากันดีกว่าไหมคะ
เชื่อ เดี๋ยวได้รางวัลซีไรต์มาอย่ามาง้อแล้วกัน
ผมว่าเรามาแบ่งกันเลยดีกว่านะว่าใครอ่านอะไร
เดี๋ยวเขาเป็นเจ้าชายเอง
พี่ระมีเหตุผลหน่อยสิคะ
น้องราต่างหากที่ไม่มีเหตุผลน่ะ
พี่ระการประกวดมันเสียหายยังไงเงินทองก็ได้ชื่อเสียงก็มีแฟนคลับก็เยอะแยะ
น้องราก็รู้ว่าพี่ระไม่ชอบ
พี่ระถ้าพี่ระไม่ชอบพี่ระก็ไม่ต้องประกวด
ใช่
ถ้าพี่ระเห็นว่ามันไม่ดีพี่ระก็ไม่ต้องทำ
ใช่
แต่ว่าลูกพี่ระชอบพี่ระควรจะให้ลูกประกวด
ใช่ไง ไม่ พี่ระไม่หลงกลน้องระง่ายๆหรอก
เดี๋ยวค่ะ เรียกตัวเองว่ารักกบฏแบบเนี้ยหนูงงมากเลยค่ะ
อาเปลี่ยนให้ พี่นองคะ พี่นองให้เหตุผลมาหน่อยสิคะว่าทำไมพี่นองถึงไม่ให้ลูกประกวด
น้องยองก็น่าจะรู้เหตุผลดีอยู่แล้วนี่
แต่พี่นอง
น้องยอง
พี่นอง
น้องยอง
กลับไปเรียกตัวเองว่าพี่ระน้องระเหมือนเดิมดีกว่าค่ะหนูว่าเรียกพี่นองน้องยองแล้วมันแปลกๆ ยองแล้วมันแปลก
พี่นองเอ้ย พี่ละคะ ถ้าหากว่าพี่ละยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วก็ ละคิดว่ามันนานมากแล้วนะคะ
ๆเรื่องอะไรคะพ่อ
ก็ ก็
ก็อะไรคะ
ก็ พ่อเขาน่ะเคย เคยประกวดร้องเพลงแล้วปรากฏว่าโดนของเคลี้ยงขึ้นมาทั้งครกทั้งสากทั้งขวดทั้งจานเลยลูก
โอ้ยพ่อเรื่องแค่นี้เองหนูไม่โดนหรอกนะหนูอะร้องเพลงเพราะกว่าพ่อตั้งเยอะนะคะ
ยังไงพ่อก็ไม่เซ็นให้
พ่ออะ
ไอติมออกไปก่อนเถอะลูกเดี๋ยวอาจัดการให้
ขอบใจนะ
พี่ละ ถ้าพี่ละยังคิดถึงแม่ของไอติมอยู่นะ ละว่ามันนานไปแล้วนะตอนนี้พี่ละควรจะคิดถึงลูกให้มากๆมากกว่า ละไปละ
จะกลับแล้วเหรอน้องระ
ยัง นัดกับแฟนคลับตุ้ยไว้จะไปดูตุ้ยถ่ายปกนิตยสาร นี่จ๋า
เรามาซ้อมกันดีกว่าครับ ต่อไปนี้จะเป็นการอ่านบทละครเทพนิยายเรื่องซินเดอเรลล่า เพลงนำบทละครครับ
ไปไป ไปลงนรกซะเธอแม่เลี้ยงฉันจึงลงโทษเธอ ไปไป
เดี๋ยวค่ะคือ <coughs> ฝนว่าเพลงมันไม่ค่อยเข้ากับเนื้อเรื่องอะค่ะ ฝนอยากได้เพลงที่มีเจ้าชายเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ
อ๋อได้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 
ได้นะโอเค
ไปไป ไปลงนรกซะเธอเจ้าชายจะยิ่งจะลงโทษเธอ
หยุด ผมว่าเราข้ามไปที่เนื้อเรื่องเลยดีกว่าไหมครับ
ตกลง เดี๋ยวนะ
อะไรอีกคุณ
ฉันนึกออกแล้วอ่ะสงสัยลืมบอกเรื่องภาษีไปอ่ะตัวเลขมันถึงไม่ลงตัว
นี่คุณเอาเรื่องเฉพาะหน้าก่อนได้ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันอ่านดีกว่าครับ ซินเดอเรลล่าก็ เฮ้ย
ไม่จะอ่านแต่พี่ว่า ให้น้ำฟ้าเป็นซินเดอเรลล่าเหมาะที่สุดเลย
อ๋อ
ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องภาษีอ่ะเพราะว่าภาษีมันรวมในค่าใช้จ่ายไปแล้วอ่ะ
เอ่อแม่เลี้ยงใจร้าย เป็นใครดีอะครับ
ไม่ ฉันไม่เป็นแม่เลี้ยงใจร้าย
แย่จังเลยอ่ะเพราะว่าบทแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยต้องอาศัยคนที่เก่งที่สุด แล้วใครเก่งที่สุดล่ะเนี่ย
เดี๋ยวอ่านให้
ทีนี้ก็เหลือพระเอก คุณกฤษครับ
ฮะ
คุณว่าพี่กวินเหมาะไหมครับ
หมอก็ได้ ฉันมันเป็นคนที่ไม่มีความสามารถเหมือนเพนกวินนี่ อ่าพี่กวิน
อ๋อ ส่วนพี่สาวใจร้ายก็เป็นคุณฝนกับคุณกฤษแล้วกันนะครับ ส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวทำเสียงประกอบให้ครับ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากเป็นพี่สาวใจร้ายฉันอยากทำเสียงประกอบมากกว่า
ก็ได้ครับ
เฮ้ย
อ้าว
ไม่เอาคุณนิดาก็ไม่เหมาะกับบทแม่เลี้ยงใจร้ายแลกกับกฤษดีกว่า
เฮ้ยไม่เอาอ่ะผมไม่อยากพากย์เป็นตัวละครผู้หญิง
เฮ้ยงั้นคุณนิดาก็ไม่อ่าน
เอางี้ ถ้างั้นเดี๋ยวผมอ่านเป็นแม่มดเอง ส่วนกฤษนายก็เป็นเจ้าชายไป คุณนิดาก็ช่วยทำเสียงประกอบหน่อยได้ไหมครับ
งั้นก็ได้
ห้าสี่สามสอง
ที่ให้ดีโลกนี้ประหลาด
บุพเพสันนิวาส สุดสอดความรักฮีโร่เต็ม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 
คือ
โอ้โหสงสัยเพลงจะเพราะมากเงียบกริบเลย
งั้นรับชมกันต่อเลยนะคะ
ขอบน้ำขวางหน้าขอบฟ้าขวางกันบุพเพสันประสบ
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสน